And it's not a starry sky, my baby told me with a sigh, saying words that came across as a doubt. I reassured that every day.
jiuzhaigou ทริปมาแล้วนะคะ วันนี้เราจะออกเดินทางจาก chengdu นะคะ ปลายทางของเราก็คือ jiuzhaigou นั่นเองค่ะ ที่แรกนะคะเราจะแวะเที่ยวเมืองโบราณซงพาน เมืองชายแดนจีนทิเบตนะคะ ที่นี่อากาศก็จะเริ่มเย็นๆแล้วนะคะ คนเยอะก็คือไม่ได้เน้นถ่ายรูปอะไรเน้นมาเดินเล่นชิลนะคะ ชมบรรยากาศ นี้เราจะลองทานหม่าล่าเสียบไม้เนื้อจามรีนะ หม่าล่าโอเคเลยเนื้อจามรีก็ไม่เหม็นนะ ทานได้สบายๆ ใครอยากลองทานดูต้องลอง วันนี้เราก็ตื่นแต่เช้าเพื่อมาต่อคิวเข้าอุทยาน jiuzhaigou โดยการเที่ยวที่นี่เราต้องขึ้นบัสของอุทยาน แนะนำว่าให้มากันแต่เช้าเลยนะ เพราะว่าคนเยอะมาก ซึ่งบัสจะขับพาวนไปยังจุดต่างๆ จุด stop เยอะมาก แนะนำให้เลือกจุดไฮไลท์ที่เราอยากจะไปแล้วก็โฟกัสไปที่จุดนั้นเลยดีกว่า เมื่อเช้าฝนตกนะ ตอนนี้อากาศดีขึ้นมากแล้วได้เห็นแสงอาทิตย์ แถมบรรยากาศตอนนั่งรถก็คือวิวสวยมาก วิวสองข้างทางคือ 10 เต็ม 10 จุดนี้คือลองเลคหรือทะเลสาบยาวจุดไฮไลท์ของการมาเที่ยว jiuzhaigou เป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในอุทยาน jiuzhaigou และจุดนี้จะเป็นทะเลสาบ5สีน้ำของเขาจะแบบเป็นสีฟ้าเหมือนคริสตัลตามที่เห็นแบบนี้เลย คือสีน้ำสวยมาก ส่วนจุดนี้ก็จะเป็นแพนด้าเลคนะคะ วิวก็จะเห็นพาโนรามาแบบนี้เลย น้ำที่ทะเลสาบก็คือสวยมากๆ อยากจะป้ายยาว่าของจริงอ่ะสวยกว่าในจอร้อยเท่าพันเท่าเลยล่ะ จุดนี้จะเป็น Five Flower Lake น้ำใสจนสะท้อนเห็นพื้นใต้น้ำ เป็นอีกที่ที่มีมุมถ่ายรูปสวยๆหลายจุดเลย วันนี้ที่เรามาอากาศก็คือเปลี่ยนแปลงมาก เดี๋ยวแดด เดี๋ยวฝนสลับกันไป แต่ก็ทำให้การมาเที่ยวที่นี่เราเห็นบรรยากาศที่แตกต่างกันในหลายๆมุม จุดสุดท้ายน้ำตกธารไข่มุก ชอบที่นี่มาก ท้องฟ้าสวยเราจะเห็นภูเขาน้ำแข็งด้านหลังแบบนั้นเลย ปิดท้าย JIUZHAIGOU ด้วยภาพสวยๆกันนะคะ จะบอกว่าถ่ายรูปสวยทุกมุมจริงๆ ไม่ผิดหวังสักนิดเลยที่มาสถานที่ดีวิวสวยสะอาด ใครอยากมาต้องลองมาสักครั้งนะคะ เช้านี้เราเดินทางไปอุทยานแห่งชาติหวงหลงกันนะคะ ที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับ 5A ของจีน ได้รับบันทึกเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติโดยยูเนสโกด้วยนะ วันนี้เราขึ้นมาสูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ 4,200 เมตร หิมะตกตอนเช้าแบบไม่ทันได้เตรียมใจ คิดว่าจะไม่รอดซะแล้ว เพราะว่าตอนต่อคิวขึ้นกระเช้าหนาวมาก พอไปถึงข้างบนก็คือหนาวกว่าไปอีก นั่งกระเช้ามาถึงด้านบนก็ต่อรถขึ้นไปต่อ จนถึงจุดที่จะต้องเดินเท้าขึ้นไป จุดนี้และตอนที่เราเดินจะยิ่งสูงขึ้นไปอีก การเตรียมตัวเนื่องจากเราอยู่ที่สูงมากๆ แนะนำให้พกถังออกซิเจนแบบนี้ไปด้วยจะสบายขึ้นเยอะเลย จะว่าไปตอนเดินขึ้นไปก็แอบเหนื่อยอยู่นะ แต่โชคดีที่พกกระป๋องออกซิเจนมาด้วยก็เลยดีขึ้นมาหน่อย วันนี้อากาศดี เดินไปก็ชมวิวทิวทัศน์รอบๆไปด้วย ฟ้าใสวิวสวยมาก จากข้างบนก็จะเห็นวิวสวยๆเป็นชั้นๆแบบนี้เลยนะ เป็นอีกที่ที่คุ้มค่าที่ครั้งหนึ่งเคยได้มาเลยล่ะ วันนี้เป็นวันชิลๆมาดูแพนด้ากัน แอบใส่ชุดเหมือนกับเพื่อนสาว ก็เลยขอถ่ายมาลงสักหน่อย มาดูแพนด้าก็คือได้แต่ดูจริงๆนะ เพราะว่าน้องไม่สนใจเราเลย สงสัยคงจะชินที่มีทุกสายตาจับจ้องอยู่ทุกวัน บอกว่าแพนด้าที่จีนไม่ได้ตัวขาวเหมือนที่เราเคยเห็นกันนะ น้องตัวเปื้อนมาก ส่วนใครไม่อยากเดิน เขาก็จะมีรถรับส่งขึ้นลงจากที่ลานจอดรถนะ ก่อนกลับขอแวะมาจุ่มของฝากสักเล็กน้อย จะบอกว่ามีของฝากน่ารักน่ารักเยอะเลย ปิดท้ายกับการแวะมาไหว้พระ วัดที่นี่สงบมากแล้วก็คนไม่เยอะด้วย เสร็จแล้วแวะกินไหตี้เหลาเป็นการปิดทริปอย่างสมบูรณ์ ไว้พบกันใหม่ทริปหน้านะคะ